มื้อนี้เฮามาคุยกัน ทักทายกันอยู่ในห้องออฟฟิศน้อยของข่อยนะคะ บรรยากาศมื้อนี้ข้างนอกนะ ฝนตกรินเบิดมื้อเลยนะคะ ตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วนะคะทุกคน ตอนข่อยเลิกจากงานมาฝนก็หยุดรินนะคะ แล้วข่อยกินข้าวกับพ่อใหญ่ แล้วข่อยก็พักผ่อนนะคะ พอข่อยตื่นขึ้นมาข่อยก็เลยไปถ่ายรูปดอกไม้นะคะ เพื่อที่จะเอามาโชว์ให้ทุกคนเบิ่งนะคะ แล้วมื้อนี้ข่อยก็จะมาตอบคำถาม FC หลายท่านนะคะ ที่มีคำถามเกี่ยวกับเรื่องการที่ข่อยเคยนำเสนอไปว่าพ่อใหญ่น่ะอยากขายบ้านแล้วก็ย้ายไปอยู่ภาคเหนือนะคะ เฮามาคุยกันนะคะ ค่ะ ก่อนอื่นข่อยต้องขอกราบขอบคุณ FC ทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปในช่องของมาดามบ้านนอก บ่ว่าจะในทางช่อง YouTube หรือทางเพจ Facebook นะคะ ก็ทุกคนก็เขียนคอมเมนต์น่ารักน่ารักมาให้มาดามบ้านนอกกับพ่อใหญ่ฝรั่งได้มีกำลังใจในการสู้ชีวิตอยู่บ้านนอกสวีเดนนะคะ มื้อนี้ข่อยอ่านคอมเมนต์ที่ FC เขียนนะคะ แล้วก็อ่านให้พ่อใหญ่ฝรั่งฟังนะคะ แล้วก็แปลเป็นภาษาอังกฤษแน่ ภาษาสวีเดนแน่นะคะ ลาวก็ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่นะคะ ลาวฝากขอบคุณ FC นะคะ ที่ ให้ความสนใจแล้วก็เอ็นดู บอกว่าฮักพ่อใหญ่ฝรั่งกับมาดามบ้านนอกจั่งซี้นะคะ ค่ะ ข้อยขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะ มื้อนี้ข้อยก็จะมาเว้าเกี่ยวกับเรื่องที่ข้อยได้นำเสนอไปว่าพ่อใหญ่ฝรั่งอยากขายบ้านหลังนี้ แล้วก็ย้ายไปอยู่ภาคเหนือ เป็นหยังจั่งค่อยอยากไปอยู่ภาคเหนือ หม่องอื่นบ่อึดบ่อยาก คืออยากไปอยู่ภาคเหนือ อิหยังซี้นะคะ มีหลายคำถามมากเลยค่ะ แล้วข้อยก็จะมาตอบรวมๆ กันทั้งหมดนะคะ การที่พ่อใหญ่ฝรั่งน่ะ ลาวอยากขายบ้านหลังนี้ก็เนื่องจากสาเหตุที่เรื่องติดหนี้ติดสินนี่แหละค่ะ เป็นหนี้สินของลาวน่ะ คือเงินเดือนที่ลาวเหลือ จ่ายค่ายาแล้ว แล้วก็ส่วนหนึ่งลาวก็ต้องจ่ายค่าหนี้สินของลาวอีกนะคะ แต่ว่าถ้าขายบ้านหลังนี้ได้ ลาวก็จะเอาไปโปะหนี้สินนะคะ แล้วก็อาจจะเหลือนิดหน่อย ถ้าขายได้ตามที่ราคาที่ตั้งไว้นะคะทุกคน นั่นแหละ พอโปะหนี้สินเบิดแล้ว เหลือเงินนิดหน่อย ก็จะไปซื้อบ้านราคาถูกอยู่ภาคเหนือ หลายคนสงสัยว่าเป็นหยังคือเจาะจงอยู่ภาคเหนือ มีญาติพี่น้องอยู่พุ้นตินะคะ คืออยู่ภาคเหนือน่ะ อยู่จังหวัดสุนสวรรค์นะคะ ลูกชายหล้าลาวอยู่นั่นนะคะทุกคน ถามว่าเป็นหยังค่อยอยากไปอยู่ใกล้ลูกชาย ลูกชายน่ะชอบที่จะเอาเปรียบพ่อ เอาพ่อไปใช้ บ่ให้เงินจั่งซั้นจั่งซี้นะคะ คือในความเป็นพ่อนะคะทุกคน คือจั่งเฮานี่แหละ เฮาเป็นพ่อแม่ เฮาเฮ็ดหยังเฮาก็บ่อยากเอาอิหยังนำลูกจั่งซี้นะคะทุกคน ลาวอาจจะอยากไปอยู่ใกล้ลูกชายนะคะ แต่ว่าบ่แม่นไปอยู่นำเด้อค่ะ บ่ได้ไปอยู่ใกล้บ้านนะคะ อาจจะอยู่ห่าง อันนี้ความเว้าของลาวนะคะ อาจจะอยู่ห่างจาก 10 กิโล หรือ 20 กิโลแบบซี้นะคะ แต่ว่าก็อยู่ในจังหวัดเดียวกันประมาณนี้นะคะ นี่แหละค่ะ ลาวก็เลยปรึกษากันกับข้อย ที่วางแผนอันนี้ไว้น่ะ สาเหตุหนึ่งก็คือมาจากเรื่องงานของข้อยนี่แหละค่ะ เพราะว่าปีหน้านี้เถ้าแก่ใหม่ก็จะย้ายเข้ามาบริหารงานนะคะ ก็จะเข้ามาบริหาร ซึ่งก็บ่รู้ว่าเขาจะเอาคนต่างด้าว เอาคนไทยหรือเปล่านะคะ เพราะว่าตามที่ได้ยินมา เขาน่ะก็บ่อยากที่จะจ้างคนต่างด้าวนะคะทุกคน เว้าง่ายๆ โลดนะคะ แล้วสมมติว่าเขาบ่จ้างข้อยนะคะทุกคน ข้อยก็ต้องหางานใหม่นะคะ ในระหว่างที่ข้อยหางานใหม่อยู่ ข้อยก็มีเงินประกันสังคมใช้นะคะ ก็คือจะได้รับจากประกันสังคม 80% นะคะ จากเงินเดือนปัจจุบันนะคะทุกคน นั่นแหละ แล้วทีนี้พ่อใหญ่ฝรั่งลาวก็ว่าข้อยนะรับผิดชอบค่าใช้จ่ายทั้งหมดในบ้านนะคะ บ่ว่าจะเป็นค่าส่งบ้าน หรือค่าซ่อมแซม หรือค่าน้ำค่าไฟ ค่าซื้ออยู่ซื้อกิน ค่าจิปาถะทุกอย่างคือเป็นเงินข้อยนะคะ นั่นล่ะ ลาวก็เลยสงสารข้อย ลาวว่าจั่งซี้นะคะ ถ้าได้ขายบ้านหลังนี้ไปอยู่บ้านหลังน้อยๆ พื้นที่น้อยๆ แล้วข้อยก็บ่ต้องเมื่อย ลาวก็บ่ต้องเมื่อยคือกัน คือลาวบ่มีหนี้มีสิน ข้อยก็บ่ต้องรับภาระหลายจั่งซี้นะคะ นี่คือเป็นการคุยกันระหว่างข้อยกับพ่อใหญ่ฝรั่งนะคะทุกคน นี่ล่ะค่ะ แล้วก็มี FC หลายคนนะคะที่เพิ่นอาศัย เพิ่นมาอยู่ประเทศสวีเดนเป็น 20 ปี 30 ปี เพิ่นมาเขียนคอมเมนต์ เพราะว่าเพิ่นมีประสบการณ์นะคะ ว่าเวลาเฮาอายุหลาย เพราะว่าเพิ่นอาจจะทำงานอยู่บ้านพักคนชรานะคะ เพิ่นก็เข้าใจนะคะว่าผู้เฒ่าในประเทศสวีเดนนี่ ถ้าอยู่บ้านโดยที่บ่มีคนดูแลจั่งซี้ มันก็ลำบากนะคะ ต้องไปอยู่บ้านพักคนชรา เพราะว่าลูกเต้าเหล่าหลานก็จะแยกครอบครัวไป เขาก็จะบ่ได้มาดูแลปรนนิบัติปัฏฐากพ่อแม่คืออยู่เมืองไทยนะคะ แล้ว FC หลายท่านนะคะ ที่อาศัยอยู่ในประเทศสวีเดนก็เข้ามาคอมเมนต์แล้วก็ให้ความรู้นะคะ ว่าถ้าอยู่บ้านบริเวณกว้างใหญ่แบบนี้นะ เรื่องการทำความสะอาดนะ มันก็ต้อง คือต้องใช้แรงมากนะคะ ถ้าเฮาจ้างเพิ่นมาเฮ็ดก็จ้างได้ค่ะทุกคน แต่ก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายนะคะ คือในช่วงนี้ก็จ้างเพื่อนบ้านล่ะค่ะมาตัดหญ้า เพื่อนบ้านก็อาจจะใจดีแน่นะคะ ที่เพิ่นบ่เอาค่าจ้างแพง แต่ก็เติมน้ำมันให้เพิ่น 5 ลิตร แล้วก็ให้เพิ่น 100 นะคะ เพราะว่าเป็นค่าเพิ่นเสียเวลานะคะ ตัดหญ้าก็บ่ถึงชั่วโมงนะคะ ก็ประมาณ 20 นาทีนี่แหละค่ะ หลังจากตัดหญ้าเสร็จก็จะมีขนมนมเนย จิบกาแฟนำกันตลอดนั่นแหละค่ะ คือก็เป็นเพื่อนบ้านที่น่ารักนะคะ แล้วเพื่อนบ้านก็เป็นคนป่วยนะคะ ลาวเป็นมะเร็งต่อมน้ำเหลืองนะคะทุกคน แล้วก็เป็นโรคไต เป็นโรคหัวใจ ลาวมีหลายโรคนะคะ เพียงแต่ว่าลาวอายุยังบ่หลายซื่อๆ ลาวก็เลยดูแข็งแรงนะคะทุกคน แต่ในกรณีของพ่อใหญ่ฝรั่ง ลาวอายุมาก แล้วก็โรคลาวก็หลายคือกันนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องที่ข้อยเฮ็ดเวียกต่างๆ ก็จะเป็นข้อยซะส่วนมากนะคะ พ่อใหญ่ฝรั่งลาวก็ซอยบ้าง เวลาลาวเมื่อยลาวก็หยุด ลาวก็บ่ได้มาซอยข้อยอยู่ตลอดเวลานะคะ ยกตัวอย่างการทำสวน ปลูกผักปลูกพืชจั่งซี้นะคะ ลาวก็มาซอยแค่นิดๆ หน่อยๆ เพื่อที่จะให้ข้อยได้ถ่ายคลิปวิดีโอ แต่จริงๆ แล้วนะ ข้อยก็จะทำเต็ม 100% นะคะ ซึ่งมันก็เป็นเรื่องที่เมื่อยสำหรับข้อยนะคะ เพราะข้อยก็ต้องทำงานเต็มเวลา แล้วก็มาทำงานบ้าน บ่ว่าจะงานนอกบ้านในบ้านจั่งซี้นะคะ แต่ว่าถ้าข้อยกับพ่อใหญ่ขายบ้านหลังนี้ แล้วไปหาบ้านหลังน้อย อยู่พื้นที่น้อยๆ อยู่กันสองคน ข้อยก็จะบ่ได้ทำงานหนักนะคะทุกคน ก็จะ ถ้าสมมุตินะคะ ถ้าสมมุติว่าข้อยยังได้ทำงานอยู่นี่นะคะ อาจจะขายบ้านหลังนี้แล้วไปหาซื้อบ้านหลังน้อยกว่านี้นะคะทุกคน นั่นแหละ เพราะว่าถ้าเฒ่ามาข้อยก็เฮ็ดบ่ไหวนะคะ คันบ้านรกบ้านดูบ่ดี มันก็น่าอายนะคะ เพราะในประเทศสวีเดนนี่เขาก็จะดูแลบ้านอย่างดีนะคะ ในช่วงเดือนหน้าซัมเมอร์จั่งซี้ เขาก็จะจัดสวนจัดหยัง ถ้าบ้านเฮารกบ่เป็นตาเบิ่งจั่งซี้ เฮาก็รู้สึกอยากอายคนอื่น อยากอายเพื่อนบ้าน อยากอายคนอื่นที่เขาพากันเฮ็ดจั่งซี้นะคะ นี่ล่ะค่ะ ก็คือเหตุผลใหญ่ เหตุผลหลักที่อยากที่จะขายบ้านนะคะ แต่ว่าถ้าเฮาบ่ปรับปรุงบ้าน บ้านก็จะบ่ได้ราคาเด้อค่ะทุกคน นั่นล่ะ แล้วข้อยกับพ่อใหญ่ก็พากันว่าจะปลูกดอกไม้หน้าบ้านนะคะ หลายคนก็ว่าคงจะปลูกหลาย คือคงจะสวย ก็คงบ่ปลูกหลายดอกค่ะ แต่ว่าจะเฮ็ดเป็นแถวนะคะทุกคน เป็นแถวแค่ประมาณ 50 เซนความกว้างนะคะ นอกนั้นก็จะปลูกหญ้าใส่นะคะทุกคน เพราะว่าถ้าปลูกดอกไม้เบิดก็บ่มีเงินซื้อพันธุ์ดอกไม้นะคะ เพราะว่าพันธุ์ดอกไม้อยู่นี่ก็แพงมากนะคะ แต่ว่าก็ซื้อเมล็ดดอกไม้ลาเวนเดอร์มาแล้วนะคะ ว่าจะปลูกลาเวนเดอร์ตรงนั้นนะคะ นั่นแหละ แล้วข้อยก็ได้คุยกันกับเพื่อนคนฟิลิปปินส์ พาเมลานะคะ เพราะว่าแกน่ะปลูกลาเวนเดอร์อ้อมบ้านนะคะ แกก็จะบอกวิธีการปลูกนะคะ อาจจะเป็นช่วง เดือนกุมภาอิหยังซี้นะคะ แต่ว่าช่วงนี้เฮาหว่านเมล็ดได้นะคะทุกคน แล้วมันก็จะเกิดช่วงสปริงไทม์จั่งซี้นะคะ ถ้าปลูกลาเวนเดอร์หน้าบ้านเฮ็ดเป็นทางยาวๆ นะคะ ก็จะดูสวยเวลาออกดอกจะเป็นสีม่วงนะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอมพร้อมนะคะ ข้อยกับพ่อใหญ่ก็เลยแพลนไว้นะคะ แต่คงจะปลูกครั้งเดียวบ่ได้นะคะ ก็จะพยายามที่จะขยายพันธุ์เองด้วยเมล็ดนะคะ เพราะตอนนี้ก็ซื้อเมล็ดมาไว้แล้วนะคะ แล้วก็มีต้นที่มันเกิดแล้วนะ สามต้นที่ซื้อมาแต่เทศกาลงานฟักทองนั่นล่ะค่ะ ก็จะเอามาปลูกไว้ แต่ว่าหน้าหนาวเขาก็จะตาย เพราะว่าเย็น หิมะตกนะคะ แล้วเขาก็จะเกิดขึ้นมาอีกในช่วงเดือนกุมภา มีนานะคะ ในตอนนั้นลาเวนเดอร์ก็จะขยายพันธุ์นะคะ อาจจะใช้เวลาจัก 2-3 ปีนะคะ ถึงจะขยายพันธุ์ให้ยาวไปสุดหน้าบ้านตรงนั้นนะคะ คันเฮ็ดครั้งเดียวน่ะไม่ได้ค่ะทุกคน เพราะว่างบประมาณหลายนะคะ แต่ว่าข้อยบ่มีงบประมาณในตรงนั้น ก็ต้องพยายามที่จะเฮ็ดทีละนิดละหน่อย ขยายพันธุ์ทีละนิดละหน่อยนะคะทุกคน แล้วอีกอย่างหนึ่งก็เรื่องการทาสีบ้านนะคะ คันเฮาบ่ทาสีบ้าน บ้านเฮาก็จะบ่มีราคานะคะทุกคน พ่อใหญ่ฝรั่งลาวว่า งบประมาณน่ะ อาจจะซื้อสีอยู่ประมาณหมื่นนี่ล่ะค่ะ แล้วลาวก็จะไปเช่าเครื่องยกนะคะ เขาเอิ้นอิหยัง เวลาที่ช่างเขาเหยียบขึ้นทาสีนั่นล่ะค่ะ เขาว่า ลาวว่าเช่ามื้อหนึ่งน่ะแค่ 1,000 กว่าโครนว่าซั่นค่ะทุกคน ลาวว่าทาสีน่ะบ่ถึง 3 มื้อก็คงจะเสร็จว่าซั่นค่ะ แต่ว่าข้อยบ่เชื่อลาวดอกค่ะ เพราะว่าลาวเฮ็ดอิหยังลาวใช้เวลาโดนนะคะ นั่นแหละ ก็ถ้าเบิ่งนะคะว่าจะเป็นจั่งใด แต่ที่แน่ๆ ก็คือต้องรอเบิ่งเกี่ยวกับเรื่องงานของข้อยนี่แหละค่ะ ว่าจะออกหัวหรือออกก้อย ถ้าออกก้อยก็หมายถึงว่าจะต้องได้ขายบ้านหลังนี้แท้แน่นอนนะคะ นั่นแหละ แต่ว่าถ้ายังได้ทำงาน 50 เปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะยังอยู่นะคะ แล้วก็หาอย่างอื่นเสริมไปอีก แล้วก็หาบ้านหลังน้อยอยู่จั่งซี้นะคะทุกคน ข้อยต้องขอกราบขอบคุณ FC ทุกคนนะคะ ที่เป็นห่วงเป็นใยนะคะ เพราะว่าหลายคนน่ะก็ติดตาตรึงใจนะคะ ผูกพันกับบ้านหลังนี้คือข้อยนะคะ เพราะว่าข้อยก็ถ่ายทอดชีวิตความเป็นอยู่เกี่ยวกับบ้านหลังนี้ให้ทุกคนเบิ่งตลอดมานะคะ ขนาดข้อยออกไปอยู่อพาร์ตเมนต์เป็นปี ข้อยก็ยังกลับคืนมานะคะ เพราะว่าข้อยก็มีความผูกพันอยู่นี่คือกันนะคะ นั่นล่ะค่ะ ก็ คันเว้าเรื่องอันนี้แล้วก็รู้สึกใจหายนะคะ ถ้าได้ย้ายออกไปอีหลีนะคะ ก็ขอแค่ภาวนาว่าให้ได้งานอยู่หม่องเก่า ทำงานอยู่ที่เดิมนะคะ จะได้มีเงินส่งค่าบ้านนะคะ นี่แหละค่ะคือปัญหานะคะ ตั้งแต่ข้อยกลับคืนมาอยู่กับพ่อใหญ่ฝรั่ง ข้อยก็บ่มีเงินก้อนนะคะ หมายถึงเงินเก็บนะคะ เพราะว่าข้อยต้องจ่ายเบิดทุกอย่างนะคะทุกคน นั่นแหละ ข้อยก็เลย แต่ว่าพ่อใหญ่ฝรั่งลาวก็เป็นห่วงข้อยตรงนี้นะคะ ลาวว่าข้อยจ่ายคักหลาย แล้วก็เป็นการที่เอาเปรียบข้อยจั่งซี้นะคะ ลาวก็บ่อยากให้ข้อยที่จะอยู่ทำงานหนักแล้วก็บ่มีเงินเก็บอิหยังประมาณนี้นะคะทุกคน แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องรอเบิ่งในอนาคตนะคะ ว่าจะเป็นจั่งใดนะคะ ค่ะทุกคนคะ มื้อนี้ก็สิขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ มื้อนี้อากาศข้างนอกนะบ่ดีเลยค่ะทุกคน ฝนตกรินก็เลยมาคุยกันในห้องออฟฟิศน้อยนี่นะคะ ค่ะ แล้วก็มาเว้าปัญหาแล้วก็สาเหตุที่พ่อใหญ่ฝรั่งอยากขายบ้านแล้วก็ย้ายไปอยู่ภาคเหนือให้ทุกคนฟังนะคะ ค่ะ ก่อนสิจากกันขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญ อย่าเจ็บอย่าจนนะคะ บุญรักษาเทวดาคุ้มครอง ขอให้ทุกคนดูแลสุขภาพด้วยนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามบ้านนอกกับพ่อใหญ่ฝรั่งด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย